แม่บ้านมือใหม่เมนูนี้นะคะ ขอนำเสนอวิธีการทำพริกขี้กา ไม่ได้เอาขี้กามาทำ แต่มันคือพริกที่ไว้ใช้กับจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มอะไรดีอะจิ้มซีฟู้ด จิ้มหมูทอดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีพริกแห้ง แล้วก็กระเทียมนะคะ พริกก็ใส่ตามใจตามตามใจชอบ <laughs> กระเทียมก็ใส่ตามใจชอบเหมือนกัน ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆ อย่างอันนี้นะคะ น้ำผึ้งก็ใส่พริกไปประมาณห้าเม็ด ใส่กระเทียมประมาณห้ากลีบ ถ้าใส่กระเทียมเยอะมันจะมีรสชาติหืนๆ แสบๆปาก แสบๆลิ้นหน่อยนะคะ อ่า ตำเสร็จแล้ว ก็ตักใส่ถ้วยเลยอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตำให้เข้ากันไม่ต้องละเอียดมาก ลักษณะคล้ายๆขี้กา แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆก็จะมีน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหวานไม่หวานแน่นอน เราจะเอาไปตัดกลิ่นของกระเทียมนะคะ แล้วก็ตัดความเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็ตัดความเค็มของน้ำปลาด้วย ใส่มะนาวลงไป มะนาวนี่ตามใจชอบเลยนะคะ คือถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะๆ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ครึ่งลูกไปก่อน แล้วค่อยชิม ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่เท่าๆกันไปก่อน ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำต้มสุกค่ะ ต้องต้มแบบเดือดๆเลยนะคะ สักสองช้อนสีก็จะเริ่มจืดลง ดูไม่แสบเผ็ดร้อนมาก คนให้เข้ากันค่ะ จนน้ำตาลมันละลายหมดนะคะ แล้วก็ชิม อืม อร่อย เสร็จแล้วค่ะ พริกขี้กา สำหรับจิ้มกับอาหารซีฟู้ด อร่อยบอกใคร